ไม่เป็นไรนิดเดียว
นะครับ วันนี้ จะพาไปเที่ยวสวนสนบ่อแก้วครับ ไปไปนอนสักคืนหนึ่ง ไปเปลี่ยนบรรยากาศครับอยากเจอฝน แวะทานข้าวเติมพลังงาน วันนี้อาหารเกาหลีนะครับ
วันนี้เกาหลีฮะวันนี้เกาหลี
แวะทานกับพี่อูดสองคน พี่อูดมีไข่ดาวน่าสนมาก มานะครับ สวนบ่อแก้ว นู่นเก้าอี้ ไปแล้วครับไปเดินหาที่นอนอยู่ครับ นี่ถึงแล้วที่พักผม เข้ามาครับ สวยไหมครับที่พักของผม พี่อูดพี่อูด วันนี้พี่อูด ยิ้มเชียว <laughs> นอนไปด้วยกันครับผม ของผมยังไม่ได้กาง ผมเก็บไว้อยู่ เป็นช่องรับลมครับ อ่า โอ้โหจี้กงมาแล้วเว้ยอันนี้ภาคอวตารอ่ะภาคอวตาร เก้าอี้ไปไหน
ที่เบาสูงสูงหน่อย
อ่ะ มุเอกอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกางได้แบบบักกว้างไง เอาไปเธอไกล
เอาถังน้ำแข็งนี่ เอาไปรุ่มเนี่ย
ขอโทษลืมไป เอากล่องเตานั้นลงมาด้วย เพราะถ้าไม่ลงเราจะไม่ได้ย่าง กล่องเตาสองอันอ่ะ
มีไหนอ่ะ ไป power bank อ่ะ
เจ้าชาติอย่าง
เอามาเลย
ของชาติอย่าง
แก๊สผ่าน ผ่านกับมีแก๊สกับมีนอกผ่าน
อันนี้มือดังนะครับ คนดังอันนี้คนดังคนดัง
อันนี้อันนี้มือดำแล้วครับ
ครับมือดำ มือดำพร้อมกับคนดัง
ใส่หน้าจอครับอ่ะ
โอ้โห อันนี้มือเผานะครับ
โอ้ดีชอบ
สับ สับเปลือน้อยสับเปลือน้อย
เล่นอย่าชอบเล่นนี่อย่า
พี่แจ็คเก็ตขี่กับไซเหมือนกันนะขอร้องเลยเฮ้ย ไซนะ
ลุกมาได้
แล้วก็ไซอีก
เออ
อีก ขึ้นมาอีก
สวัสดียามเช้าครับ เมื่อคืนมีปัญหาหน่อยเป็นผู้ประสบภัย ลืมกุญแจไว้ในรถต้องเรียกผู้ชายมารับครับออกมาแล้วครับสวนหลวง บ่อแก้ว ตั้งหน้าตั้งตากลับแล้วครับผม แล้วเจอกันครับผม